เฮ้ย เทคนิค IQ สามร้อย ครับ กระโดดขึ้นรถแล้วก็ลงจากรถอีกฝั่งหนึ่งเทคนิคเทคนิคเทคนิคเล็กๆน้อยๆเอาไปฝึกใช้กันได้ฮะ
This should go and wake him up. two hundred four saving grace, I feel I wasn't paid enough. Predicting what I complain about when Ali catch a major buzz. Hundreds too fresh to
ลงฟ้าดิครับรออะไรอ่ะ โอ้โหเยอะด้วยนะเนี่ยดูทรงแล้ว ดูทรงแล้วน่าจะเยอะเนี่ย มาดิ มาดิ ตายไปซะ มาดิปืนช้าแต่ถามจริง เฮ้ย เทคนิค IQ สามร้อย ครับกระโดดขึ้นรถแล้วก็ลงจากรถอีกฝั่งหนึ่งเทคนิคเทคนิคเทคนิคเล็กๆน้อยๆเอาไปฝึกใช้กันได้ฮะ อ้าวมันมาอยู่ฝั่งนี้เฉยเลย โอเคได้ งั้นขังมันเลยแล้วกัน ตายไปกับหมอกซะ <laughs> ตายไปกับหมอก <laughs>